ว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยมันเป็นทุกข์นะ ไม่ใช่คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย เนี่ยกระทั่งธรรมะพื้นๆนะพอฟังแล้วก็เพี้ยน กลายเป็นฟังแล้วมีคนมีสัตว์มีเรามีเขาขึ้นมาทุกทีเลยเพราะอะไร เพราะพื้นเดิมของเราอ่ะมันพึงพอใจ ที่จะมีตัวมีตนอยู่ มีเรา เนี่ยพื้นของจิตเลยถูกสะสมมาอย่างนี้ พอได้ยินธรรมะที่บอกว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์มันก็แปลทันทีเลย คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นทุกข์นะ ถ้าจะทุกข์มากก็คือเราแก่เราเจ็บเราตายเนี่ยทุกข์มาก ที่เห็นคนอื่นแก่คนอื่นเจ็บคนอื่นตายไม่เห็นจะทุกข์เลยเรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของข้านะ เนี่ยมีเรามีเขาขึ้นมา งั้นธรรมะของพระเจ้าน่าประณีตมากนะ เวลาฟังก็ฟังให้มันรู้เรื่อง ท่านสอนว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์นะ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ ท่านไม่ได้บอกว่าคนอกหักรักคุดเป็นทุกข์นะเพราะมันไม่มีคน พระเจ้าสอนนะประณีตมากเลย นี่พอภาวนาละเอียดลึกซึ้งเข้าไปอีกนะก็จะเห็นเลย อย่างท่านสอนนะ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ พอได้ยินว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ก็ตีความทันทีเลย ขันธ์ที่เราเข้าไปยึดนะทุกข์ ถ้าเราไม่ยึดก็ไม่ทุกข์นะ ขันธ์มันไม่ทุกข์ ท่านไม่ได้สอนอย่างนั้น คำว่าอุปาทานขันธ์นะเป็นการจำแนกชนิดของขันธ์ จริงๆแล้วขันธ์เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละนะ เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกชนิดนะขันธ์ เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ นี่เราไปคิดว่าถ้ายึดเราจะทุกข์ถ้าไม่ยึดไม่ทุกข์ไม่ใช่นะ หรือจิตเราเนี้ยเราภาวนา มีปัญญาเล็กๆน้อยๆนะเราก็เห็นนะถ้าจิตเข้าไปยึดอะไรนะจิตทุกข์ ถ้าจิตไม่ยึดนะจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ทุกข์นะ นะภาวนากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะรู้เลยตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์ จะยึดหรือไม่ยึดตัวจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์นะ เนี่ยธรรมะมันหลายระดับนะ ชาวโลกก็เห็นว่ามีคนมีเรามีเขา เราทุกข์คนอื่นทุกข์อะไรเงี้ย พอภาวนาไปช่วงหนึ่งก็จะเห็น มีแต่ขันธ์นะขันธ์ แล้วก็ยัง จิตเข้าไปยึดบ้างไม่ยึดบ้าง ยึดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์บางทีก็เห็นนะ จิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์นะเห็นอย่างนี้ ตรงนี้ปัญญายังไม่พอหรอก ถ้าปัญญาพอนะภาวนาไปถึงจุดหนึ่งจะเห็นนะ จะอยากหรือไม่อยากจะยึดหรือไม่ยึด จิตและขันธ์ทั้งหลายนะคือทุกข์ นะ คือตัวทุกข์ ถ้าเราเห็นทุกข์ได้ประณีตถึงระดับนี้นะ การละสมุทัยถึงจะเกิดขึ้น คือเราเห็นว่าขันธ์นั้นเป็นตัวทุกข์แล้ว ความอยากที่จะให้ขันธ์ไม่ทุกข์ไม่มี ไม่เกิดแล้ว เพราะความอยากให้ขันธ์มันไม่ทุกข์นะเป็นความโง่ซึ่งเราล้างไปแล้ว เพราะขันธ์มันคือตัวทุกข์เนี่ยถ้าภาวนาถึงจุดนะขันธ์นี่คือตัวทุกข์นะ ตัวหัวโจกของขันธ์ก็คือตัวจิตผู้รู้นั่นแหละ ตัวอันตรายตัวร้ายกาจที่สุดเลย ดูยากที่สุดนะ ว่ามันคือตัวทุกข์ เราเห็นนะเห็นผิดๆนะ แต่จะว่าผิดก็ไม่เชิง ก็เห็นถูกเหมือนกันแต่ถูกไปตามลำดับ เราเห็นว่าจิตอยากจิตยึดจิตทุกข์จิตไม่อยากจิตไม่ยึดจิตไม่ทุกข์ ภาวนาให้มันมากพอจริงๆนะ มันรู้แจ้งแทงตลอดในกองทุกข์ อะไรคือทุกข์ รูปนามขันธ์ห้านั่นแหละตัวทุกข์จะอยากหรือไม่อยากจะยึดหรือไม่ยึดมันก็ทุกข์นะ มันมีขันธ์อยู่ส่วนหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์